สวัสดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะ มาอีกรอบหนึ่งครับ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ ผมมองเห็นลิบๆนะครับท่านผู้ชมตรงโน้นอ่ะ ร้านป๋านัทแบบว่าโอ้โห คนนี้นั่นร้านเลย เขามาลุมดูอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ผมมาช้าไปนิดหนึ่งวันนี้ เวลาตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะ เอ้ย4:30นะครับไม่ใช่5 โมงเย็นขออภัยด้วย ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ มีหลายวันนะ แต่ว่าแนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์นะครับ อ้าวผมอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเป็น FC เหรอครับอ๋อมาร้านป๋านัทเหรอ
ครับผม เรียบร้อยแล้ว
อ๋อซื้อมาแล้วเหรอได้เลยครับตัวนี้
เป็นแอม อะไรนะ
อ๋อ
มีเพจมีเพจด้วย
อ๋อเหรอเนี่ยตอนนี้นะครับ โอ้โหขอบคุณมากครับพอดี
ไม่พอเลยไม่ได้ชุดแบตไป
อ๋อ พอดีมาช้าครับวันนี้ไปที่อื่นมาครับ
รู้ว่าต้องมาแน่นอน
อ๋อครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับโอเคครับ นะครับ ก็เจอ FC ก่อนเข้าร้านป๋านะ นี่ดูท่านผู้ชม คนมาลุมซื้อหรือมาอะไร โอ้วันนี้เจอพระเอกเลยป๋าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาต
คุณพจน์
อ๋อสวัสดีครับ ขออนุญาตติดไมค์นะป๋า
ครั้งที่สอง
ติดไมค์ป๋าติดไมค์ป๋านะ
เนี่ย
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ไปหลายที่ก็เลยมาช้านิดนึงนะอ้าวคนหล่อคนหล่อขอทักคนหล่อเลย
ไปข้างผมลงมาใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เนี่ยครับบรรยากาศร้านป๋านะฮะ วันนี้จะมีอะไรใหม่ ๆ มาให้ลูกค้าดูบ้างป๋า
ตอนนี้ตัว3,000หมดไปแล้วมาช้า
ตัวแบบไหนอ่ะ
ตัวเนี้ย
เอาเหรอ
แต่เป็น3,000 6001ตอนนี้มีเหลือ6002
เอาเหรอหมด
แล้วก็มีตัวชุดนี้เลยที่โหด
อ๋อ
เดี๋ยวได้ชมกัน
เนี่ยมีแต่ลูกค้าถามว่าเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ป๋า
ตัวนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม
อ๋อ
ผมเอาตู้มาไม่หมดธรรมดาผมจะเอามา4ใบ8ดอก
ครับผม
ปรากฏว่าใส่ไม่หมดเลยเอามา6ใบพอ
อ๋อ
ตัวนี้ขับ18
ตัวนี้เหรอ
ขับ18ได้ข้างละ4ดอกนะ เดี๋ยวลองฟังดูแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวพอดีลองเนี่ยลูกค้าป๋าแกมารอผมนานละ
อ๋อเหรอป๋ามาอีกชุดหนึ่ง
เปิดร้าน
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้6002
6002นะครับ ขออภัย
อะไรนะ
เอาแบงค์ย่อยมาเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอก็มีแบงค์
โอ้แบงค์หลอดแบงค์20ตรงนั้นเลย
แบงค์50ก็มีแบงค์50ก็800อ่ะ
ไอ้ขอเอฟเฟกต์หน่อยเอฟเฟกต์
เอฟไปอยู่ล่างไง
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
นั่นน่ะในกล่องอ่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็น
เอามาลอง
บรรยากาศหน้าร้านป๋านัทนะครับ วันนี้ผมอาจจะมาไม่ทัน
โอ้ยของผมหายห่วงพี่ประกันแน่นอนดิ
ป๋านัทเขา อยู่หรือเปล่านะ แต่มาทันชุดใหญ่นะมีกว่า
อ่ะ ชุดใหม่ร้อยชุดหนึ่ง
ว่า
เอาละ
ของปาจีอ่ะ
นั้นราคาเท่าไหร่
เอาเนี่ยชุดตะกี้นี่ที่ไหนชุดไหนเนี่ย
สนใจยังไงก็มารับชมคลิปหรือมารับชมเสียงมาฟังเสียงที่
มา
ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ เพราะว่า
นี่มา
ผมก็ไปหลายที่ครับบางทีก็ไม่ได้ มาไม่ทันนะท่านผู้ชมต้องขอไปด้วยนะครับ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย
อ๋อแป๊บนึง
มาได้นะเรียบร้อยนะ
โอ้ยครับ
โอ้แล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูฮะ
บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เคลียร์ที่หน่อยเคลียร์ที่หน่อย
เนี่ย
25,000
ใช่ป่ะของป๋านี่ป่ะชุดนี้เลยไปเลยนี่
ไป ไหนนั้น15,000
นี่ชุดนี้เลย ชุดนี้ นั่นเนี่ยชุดนี้
เอฟเฟกต์อะไรด้วย
ผมคิงตะกี้ป่ะ ตัวไหนวะตะกี้เนี่ย
ตัวนี้ อ๋อตัวนี้เล่นอยู่
นี่
เล่นตัวนี้
บรรยากาศยามเย็นนะครับตลาดสังกะสีเทพารักษ์สมุทรปราการนะครับ
สายตรงนี้ไปไหน
ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง
แล้วก็
จะ5 โมงนะ 4โมงกว่า
test ไมค์ test อะไรกันเลย
จัดการให้เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้จัดการนะวันมาก
เดี๋ยวค่อยคุยกับป๋านัทนะครับพอดีมีลูกค้ามาซื้อของแล้ว
ขอสเปคคอมตะกี้หน่อยดิ เดี๋ยวจะลองชุดนี้หน่อย
กำลัง ลองให้ลูกค้าดูอยู่นะครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูว่า
<laughs> ได้ป๋าเดี๋ยวรอให้ป๋าว่างก่อน
วันนี้ต้องออกงานแล้ว
กลัวจะมาไม่ทันชุดนี้เลยนะ
ชุดนั้นไปซะแล้วสิ
เอาเหรอชุด อีกชุดหนึ่งเหรอ
ชุด3,000ในตัว6001หมด
โอ้โห
HK HT 2
มาไม่ทันนะครับ
3G แบบป่า
3G 3G ใช่ ตอนนี้เล่น 3G เดี๋ยวนี้เลยเล่นชุดนี้เลย
ผม 3G 2ชุดแล้ว
บรรยากาศ อ๋อ
โอ้ของป่าเขา เยอะแล้ว
โอ้เขาสะสมหรือเปล่าเนี่ยป๋า
ฮะ
ไม่น้องก็ฝากทำด้วย
อ๋อ
เนี่ยน้องเอาไปเล่นคนนั้น
มือ DIY นะจะบอกให้
เหรอ
คนเนี้ย ไม่ธรรมดานะครับ
อ๋อ เดี๋ยวผม
เสียงกลางได้ข้างละ2 ใบนะ4 ดอก
ขอเก็บภาพหน่อยป๋าเดี๋ยวค่อยให้รายละเอียดป๋ามีคนถามเยอะมากเลย
รับรองถูกใจแน่ตัวนี้เพราะง่ายไม่ต้องทำอะไร
ลงภาพนิ่งไปตอบคอมเมนต์ไม่ทันเลย
ดูมันเยอะแต่ไม่มีอะไรครับเล่นง่าย นี่
พอลงคลิปไปบอกว่าตัวนี้แอมจิ๋วเขาบอกไม่จิ๋วแล้วรุ่นเนี้ย
ฮะ
เขาบอกเห็นขนาดนี้ไม่จิ๋วแล้วนะไม่น่าจะใช่แอมจิ๋วแล้ว
มันมีอะไรมาให้เล่นอยู่เรื่อยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราก็อยากลองอ่ะ
นี่ก้าว เราของผมเนี่ย
อ๋อนี่เห็นไหมโอ้โหเขา
ไม่ธรรมดานะครับแม่เหล็ก220นะครับ
เหรอ
อันนี้ของไอ้นั่นไอ้ JBL
โอ้โห
ผมทำคู่กันเลย
FC คุณพจน์นะครับจะบอกให้ เสียงกลาง
จ่ายตังค์แล้วเก็บมาไปเอาของ
อ้าวตอนนี้เบสใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีอะไรบ้างวะที่ใส่ไม่เป็น
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ของเราด้วย
เราแค่มาอย่างเดียวใช่ปะ
มาอย่างเดียว
ไมค์เอฟเฟกต์ไมค์กับเอฟเฟกต์
ไมค์กับเอฟเฟกต์สองตัว
เออ
ผลอะไรให้อ่ะเยอะแยะเลย
ไมค์กับเอฟเฟกต์หนึ่งชุดอีกชุดหนึ่งส่งไปให้ทีหลังไปพร้อมกับไอ้แอม
นั่นแหละ เพราะว่า
ไปกับเอฟเฟกต์
พี่
เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียด
เอาตัวนั้นมาลองอ่ะ
ไมค์ชุดหนึ่งค่อยส่งตามไป
นะครับท่านผู้ชม
ไมค์เอฟเฟกต์ชุดหนึ่งส่งตามไปให้
ตัวที่ให้แก้
จดไว้ด้วยเดี๋ยว
ใช่
วันนี้ขับดอกกี่ดอกนะป่ะ
จริงๆก็จะเอามา8ดอกใส่รถไม่หมดก็เลยมาได้แค่6ดอก
6 ดอกนะครับ
ไอ้ตอนนี้ก็เลยมันหายไปข้างเนี่ยนะเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
จริงๆแล้วคือต่อตรงนี้ได้ป่ะ
ชุด มันจะชุดละ2 ดอกครับเนี่ยชุดละ2ดอก
อ๋อ
โดยแยก sub จาก ไอ้เจ้า6002เนี่ย
ครับผม
ตัวแม่คือตัวมี่ตัวแม่มัน ตัวนี้จะต่อ mix ก็ได้นะ จริงๆเอา mix มาเขาซื้อไปแล้วก็เลยไม่มีให้เล่นแล้ว
อ๋อครับ
ต่อ mix ต่อปีต่อเอฟเฟกต์ต่อพวกทีวีพวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกเนี้ย แต่ใช้ดีก็คือเป็นตัว mix อะ มาเป็นตัวเชื่อมต่อจะดีมาก จริงๆผมเตรียม mix มาแต่ลูกค้าสั่งมาแล้ว
อ๋อครับผม
นี่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้วิธีตอนนี้รุ่นนี้มันใหม่ตรงไหนใหม่ตรงนี้ครับ เนี่ยเบเกอร์ตัวเนี้ย
อ๋อมีเบรกเกอร์ด้วยนะ
ที่เอาไฟ12โวลต์มาเข้าได้เลย นะไฟ12โวลต์เนี่ยเอามาเข้าเลยเนี่ยแบบเนี้ยแล้วก็สายดำแดงเส้นนี้สายนั่นแหละ สมมุติว่าตัวนี้ผม switching นะ
ครับผม
ตอนนี้โจทย์ง่ายๆก็คือแบ่งเป็นตัวละ20แอมป์ ทั้งหมด3ตัว เห็นไหม20แอมป์20แอมป์ก็ประมาณ60แอมป์ตัวนี้เอาอยู่แล้ว
เอาดำแดงอะไรเนี่ย
สายเนี่ย แล้วเราเสียบไฟปั๊บเนี่ย12โวลต์
ครับ
มาเข้านี่เลยหรือจะเอาแบตเตอรี่เข้าก็ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เนี่ย นี่เลยต่อจากนี้ปั๊บ นะ ก็คือจาก switching นี่แหละออกไป12โวลต์ switching 24โวลต์แล้วแต่ได้หมด เสร็จแล้ว บวกลบก็เข้าที่นี่ได้เลย หรือเอาแบตนะแบตก็ได้นะ เนี่ยแบตเตอรี่นี้ก็ได้
อ๋อ ต่อแบตก็ได้นะครับ
โดยใช้เบเกอร์ตัวนี้มันง่ายเราไม่ต้องไปใช้อะไรเยอะแยะ เนี่ยเสร็จแล้ว เรียบร้อยเปิดเลยครับ
อ๋อแล้วก็คือพูดง่ายๆเราเปิดตัวเบรกได้ตัวเดียว
ไฟไม่พอแล้ว
ก็เล่นเบ็ดดิ
ไฟไม่พอแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ยพอ
ขึ้นหมดแล้วต้องขึ้นแดงแล้ว
โอเค กี่โมงวะเนี่ยไฟหายจากไวจัง
ที่นี่ต้องมีปัญหาเรื่องไฟใช่ไหมป๋า
ใช่จริงๆผมกลัวมันเกมแบตมันเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง ดูเพลงก่อน อันนี้เก็บไปก่อน หลบไปนะมองไม่เห็น ใช่เลย เนี่ย พอป่ะ ไม่มีจีนะฮะให้ได้ยินนะครับสวิชชิ่งตัวเดียวนะ
ใช้ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เล่นเลย แต่ที่นี่ค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องไฟหน่อย
อ๋อ
อย่างเงี้ยสมมติว่าเราเล่น switching ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ก็ได้
ต่อแบตก็ได้นะ
ต่อแบตก็เข้าได้เลย
อ๋อครับผม
Você vai aprender o que é o verdadeiro.
ตัวนี้แบ่งภาคเป็น อย่างละ4 ดอกนะครับ ตัวนี้
ครับผม
เล่น จะได้ขาย mix ไปซะแล้วจริงๆถ้ามี mix เข้ามาเนี่ย
อืม
ระบบเสียงนี่ จะกระชับกว่าเดิมเยอะนะครับ แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้จริงๆแล้วผุดมาจากลูกค้านะครับ
อ๋อ
ต้องการ แต่ ตอนนี้มันเขาเรียกอะไร มันจะต้องเขาเรียกอะไร กระตุ้นตลอดอ่ะ
อ๋อ
เจ้านี้มาตอนนี้ตัว 3,000 มันหมด
ครับผม
นะฮะเหลือแต่รุ่นนี้นะครับ
ตอนแรกมันมีตัว3,000แล้วใช่ไหมป๋า
หมดเลย
ป๋าไม่ถ่ายรูปไปให้ผมมั้ง
ไม่ทัน ก็เขามาไกลแล้วก็เขาไปแล้ว
ไปสำโรงมาแล้วตัวนี้ยังไงป๋า
ครับ แต่ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อ
ตัวนี้ลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าไอ้ชุด
แล้วราคายังไงป๋าตัวนี้
ตัวนี้ชุดหนึ่ง8,000 กว่าบาทครับ
ครับผม
ครบเลยนะไปถึง
คือพร้อมเปิดเลยใช่ไหม
คือเล่นได้เลยครับ
อ๋อ
คือตอนนี้จัดชุดพิเศษอยู่ที่ 9,500 แต่จะมี mix ด้วยมี
ครับ
mix มีไมค์ลอยด้วยแต่ทีนี้หมด mix ก็เลยโชว์ไม่ได้
ครับผม
ตัวนี้ สมบูรณ์แบบที่สุดครับตัวนี้นะฮะ
ครับผม
นะครับกับงานง่ายๆลูกค้าจะไปออกแบบเอาเป็นอะไรนะอะคริลิกมาครอบใส่ไฟก็ได้นะฮะแต่ตอนนี้ที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่า งบมันจะสูงขึ้น
อืม
สมมุติว่าเนี่ยเราอันนี้เราแบบไฟบ้านไปแล้ว
ครับผม
ตอนนี้จะเล่นแบบเล่นยังไงง่ายๆเลยครับ
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวดูนะฮะไม่ต้องไปทำอะไรสายลำโพงอยู่เหมือนเดิมปิดตัวนี้ฮะ
อ๋อปิดเบรก
ครับผม
ครับ
แล้วก็เอาออกเลย ตอนนี้เรามาย่อเอาเพราะไฟที่นี่มันไม่ค่อยพอ อย่างเงี้ย นะครับ
อันนี้ก็คือจำแบตเข้าไปเลย
จำแบตเลยขอสาย อันนี้ก็ได้ สมมติว่าเราจะเล่นแบต
ครับ
เรื่องราคา ป๋าแบนพาร์ท10 นิ้ว เท่าไหร่
นะครับอันนี้ก็ บรรยากาศป่านะครับ
อะไรนะฮะ
ขออนุญาตถ่ายหน้า FC นิดนึงนะครับ FC เยอะเลยวันนี้นะครับ
ตัวนี้13,000
ก็ใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟแบตนะครับ
ครับผม
ไอตัวที่มา
เดี๋ยวป๋าใส่นิดนึงนะ
เนี่ยแล้วก็ ตอนนี้ดูขั้วบวกขั้วลบให้สำคัญนะ ต้องระวังเรื่องนี้หน่อย
อืม
ไม่ได้เอามาครับตู้เปล่า ตู้เปล่านี่ต้องสั่ง
<coughs> เนี่ย อันนี้เราเล่นแบตนะ ก็คือเราจะต่อจากแบตรถเริ่มก็ได้นะสำหรับคนที่จะไปขึ้นรถแห่นะครับตัวนี้ รับรองว่าสะใจแน่นอนนะฮะ
ไอ้เดี๋ยวตัวนี้ตัว sub อ่ะ sub อันนี้กลาง มีคู่กันไหมว่า sub กับกลางตัวเดียวกันมีไหม
เออนี่ไฟเข้าดีเลย
ไม่พูดถึงมันไม่มี
อันนี้ต่อแบตนะครับ เรียบร้อย
ยังไง sub กับกลาง
ขอออกไปข้างนอกเลย
อันนี้เล่นกับแบตนะฮะ อันนี้สนใจก็ทักเข้ามานะครับผมเพราะมันใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันฮะ
อ๋อ ก็คือเหมือนต้อง คือพูดง่ายๆเราต้องสั่งก่อนใช่ไหมป่ะ
ใช่ใช่ก็คือต้องลูกค้าต้องสั่งจองมานะเพราะว่านี่อันนี้ลูกค้าจองหมดแล้ว
อ๋อ
ที่เห็นนะครับ
อ๋อ